หน่วยผลไม้
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้เต้นไปพร้อมๆกับครูด้วยค่ะ ชื่อเพลงผลไม้ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเต้นพร้อมกันกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อเพลงตามคุณครูกันทีละท่อนกันเลยค่ะ มากินผลไม้กันดีกว่า พร้อมยังฮะ นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ผลไม้ก็มีประโยชน์ ไม่เคยมีโทษ มีแต่วิตามิน เกลือแร่ก็มีมากมาย อีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆ ผิวพรรณก็จะสดใส ผิวพรรณก็จะสดใส มากินผลไม้แล้วจะปิ๊งปิ๊ง องุ่นแอปเปิ้ลส้มกล้วย มังคุดก็ด้วยเด็กไทยชอบกิน สับปะรดมะละกอชมพู่ ใครๆก็รู้เด็กไทยชอบกิน มะพร้าวละมุดแตงโมหรือว่าส้มโอเด็กไทยชอบกิน มะเฟืองฝรั่งลิ้นจี่แคนตาลูปก็ดีเด็กไทยชอบกิน ผลไม้ก็มีประโยชน์ ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน เกลือแร่ก็มีมากมาย อีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆ ผิวพรรณก็จะสดใส ผิวพรรณก็จะสดใส มากินผลไม้แล้วจะปิ๊งปิ๊ง เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ร้องและเต้นตามคุณครูได้หรือยังคะ ถ้าได้แล้วเดี๋ยวเราไปเต้นพร้อมๆกันเลยค่ะ
มากินผลไม้กันดีกว่า พร้อมยังฮะ นับเลยหนึ่งสองสามสี่
ผลไม้ก็มีประโยชน์ ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน เกลือแร่ก็มีมากมายและอีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆ ผิวพรรณก็จะสดใส ผิวพรรณก็จะสดใสมากินผลไม้ แล้วจะปิ๊งปิ๊ง องุ่นแอปเปิ้ลส้มกล้วย มังคุดก็ด้วยเด็กไทยชอบกิน สับปะรดมะละกอชมพู่ใครใครก็รู้ว่าเด็กไทยชอบกิน มะพร้าวละมุดแตงโม หรือว่าส้มโอเด็กไทยชอบกิน มะเฟืองฝรั่งลิ้นจี่แคนตาลูปก็ดีเด็กไทยชอบกิน ผลไม้นั้นมีประโยชน์ ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน เกลือแร่ก็มีมากมายและอีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆ ผิวพรรณก็จะสดใส ผิวพรรณก็จะสดใสมากินผลไม้ แล้วจะปิ๊งปิ๊ง
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เต้นกันได้หรือเปล่า ถ้าเด็กๆเต้นได้ อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูที่ไลน์กลุ่มด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ เอาไว้เรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย